สวัสดีครับผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Upside Down เป็นเรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งนะครับที่พวกเขานั้นอยู่บนโลกคู่ขนานกันแรงโน้มถ่วงของบนโลกพวกเขานั้นน่ะต่างไปจากที่พวกเรารู้จักแล้วเหตุการณ์ก็ได้ทำให้ทั้งสองคนน่ะต้องพลัดพรากจากกันจนกระทั่งวันหนึ่งฝ่ายชายก็ได้เห็นหญิงคนรักของเขาในทีวีนะครับเขาก็เลยต้องทำทุกวิถีทางเพื่อไปยังโลกคู่ขนานที่เธออยู่ให้ได้แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่อดัมและคนรักของเขานะครับที่กำลังบอกเล่าเรื่องราวของระบบสุริยะจักรวาลแห่งนี้ที่เป็นเพียงแห่งเดียวที่มีแรงโน้มถ่วงเชิงซ้อนดวงดาวคู่แฝดสองดวงได้เดินทางสวนทางกันซึ่งต่างก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ทั้งคู่มีแรงดึงดูดและแรงผลักกันแล้วในโลกของอดัมนะครับผู้คนคิดว่าเนื้อคู่ที่แท้จริงนั้นเกิดจากดวงวิญญาณที่พลัดพรากจากกันตั้งแต่แรกเกิดวิญญาณเหล่านั้นจะไขว่คว้ากลับมาหาคู่แท้ของมันและกฎของแรงโน้มถ่วงในโลกของอดัมก็แปลกไปจากที่เรารู้จักก็คือวัตถุทุกอย่างจะถูกดึงดูดด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกและน้ำหนักของวัตถุนั้นก็จะถูกแลกเปลี่ยนด้วยวัตถุของโลกฝั่งตรงกันข้ามนะครับและถ้าหากวัตถุใดไปสัมผัสกับวัตถุของโลกฝั่งตรงกันข้ามมันก็จะเกิดความร้อนและก็ถูกเผาไหม้ทันทีและกฎเหล่านี้มันก็มีมานานแล้วตั้งแต่กำเนิดจักรวาลไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้แล้วหนังก็ได้ตัดมาในยุคที่การติดต่อระหว่างทั้งสองโลกคือโลกเบื้องบนและก็โลกเบื้องล่างนะครับถือว่าเป็นภัยอย่างมหันต์และก็ผิดกฎร้ายแรงโลกเบื้องบนมีความเป็นเมืองมั่งคั่งสุขสบายผิดกับโลกเบื้องล่างของอดัมนะครับที่อยู่กันอย่างยากจนต้องเผชิญกับภัยต่างๆถึงชีวิตดังนั้นการติดต่อระหว่างโลกทั้งสองที่ถูกต้องทางเดียวก็คือต้องติดต่อผ่านทาง Transworld ที่เป็นองค์กรใหญ่ของโลกเบื้องบนนะครับ Transworld เชื่อมต่อกับโลกเบื้องล่างได้โดยการสูบเจาะน้ำมันราคาถูกจากโลกเบื้องล่างแล้วมาผลิตไฟฟ้าราคาแพงที่โลกเบื้องล่างก็ไม่มีปัญญาจะจ่ายแล้วอดัมนะครับเขาเกิดมาก็ต้องไปอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าในโลกเบื้องล่างพ่อแม่ของเขาตายเนื่องจากโรงกลั่นน้ำมันของ Transworld ระเบิดครั้งใหญ่มันทำลายพื้นที่ไปเกือบทั้งหมดโชคดีที่วันนั้นเป็นวันหยุดอดัมก็เลยไปเล่นที่บ้านป้าเป็กกี้เขาก็เลยรอดชีวิตมาได้อดัมนะครับเขารักในสองสิ่งซึ่งนั่นก็คือเครื่องบินกระดาษและก็แพนเค้กบินได้ของป้าเป็กกี้เขาได้รับความรู้โบราณมากมายจากป้าที่สืบทอดกันมาหลายชั่วคนแล้วก็เรื่องความลับของผึ้งสีชมพูด้วยซึ่งป้าเป็กกี้ก็มักจะใช้ให้เขาขึ้นไปเก็บเกสรสีชมพูซึ่งที่นั่นก็มีผึ้งสีชมพูอยู่เยอะแต่ว่ามันก็เป็นสถานที่หวงห้ามนะครับเพราะว่าผึ้งสีชมพูอ่ะมันสามารถบินตอมดอกไม้ได้ของทั้งสองโลกนั่นเองแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับอดัมก็ได้ไปปีนยอดเขาแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาลเพราะว่าในวันนั้นน่ะอดัมเล่นเครื่องบินพับแล้วมันก็พุ่งไปตกที่พื้นของโลกเบื้องบนและที่นั่นสาวน้อยอีเดนก็ได้เก็บเครื่องบินพับของเขาเอาไว้ทั้งคู่ต่างตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเจอนะครับแล้วพอเวลาผ่านไป จนอดัมโตเป็นหนุ่ม เขาก็ยังคงปีนขึ้นมานั่งรอสาวน้อยบนยอดเขาอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่งอีเดนก็มาหาเขานะครับ ทั้งคู่ตะโกนคุยกันคนละโลก อีเดนบอกว่าแถวบ้านของเธอมีคนร้ายมาจากโลกเบื้องล่างทำให้มีหน่วยตรวจการเข้ามาตรวจใกล้แนวเขตแดนของทั้งสองโลก นั่นก็เลยทำให้อดัมมีสีหน้าเป็นกังวลนะครับ และเขาก็ได้เอาเชือกโยนขึ้นไปยังโลกเบื้องบน ให้อีเดนจับแล้วก็ดึงเชือกให้ชนะแรงดึงดูดของโลก เพื่อให้อีเดนลงมาหาเขาที่โลกเบื้องล่าง ทั้งคู่แอบมาเจอกันอยู่เป็นประจำ ต่างเอาขนมมาแบ่งปันกันกิน อดัมก็ได้ให้ผึ้งสีชมพูที่เป็นแมลงของทั้งสองโลกแก่เธอไปนะครับ แล้วก็ชวนเธอไปเดินเล่นที่โลกเบื้องล่าง อดัมพาเธอไปกระโดดโลดเต้นบินลอยกันอย่างสนุกสนาน แล้วตอนนั้นเองก็มีพวกลาดตระเวนผ่านมานะครับทำให้ทั้งคู่ต้องหลบหนี อดัมก็ให้อีเดนไต่เชือกกลับไปโลกเบื้องบน แต่มันก็ไม่ทันนะครับ พวกลาดตระเวนยิงเชือกจนขาดทำให้อีเดนตกลงบนพื้นที่โลกเบื้องบนจนสลบไป ส่วนอดัมก็ถูกหน่วยลาดตระเวนของโลกเบื้องล่างจับกุม พวกลาดตระเวนจะไปจับกุมป้าเบกกี้ด้วย และพวกมันก็ได้เผาบ้านของป้าจนราบคาบ แล้วเวลาก็ผ่านไปสิบปีนะครับ อดัมโตเป็นหนุ่มใหญ่แล้ว เขาได้ทำการทดลองผงเกสรสีชมพูอันมหัศจรรย์จากหนังสือประจำตระกูลที่ป้าเบกกี้ทิ้งไว้ให้ เขาอาศัยอยู่บนโลกเบื้องล่าง ที่เต็มไปด้วยความยากลำบากและอันตราย อดัมนั้นทำงานกับอัลเบิร์ตนะครับที่ร้านเล็กๆแห่งหนึ่ง และก็มีคาโบเป็นเพื่อนร่วมงานด้วย เขาเริ่มทดลองทำครีมหน้าเด้งนะครับ ซึ่งมันก็ได้ผลในระดับหนึ่ง แล้วในตอนนั้นในช่องทีวีก็มีรายการเกมโชว์ของ Trans World ที่โลกเบื้องบน อดัมก็ดีใจมากนะครับ เพราะเขาเห็นอีเดนอยู่ในรายการเกมโชว์นั้นด้วย เขาจำเธอได้ อดัมก็บอกให้คาโบอ่ะดูคนที่เขารักออกทีวี จากนั้นเขาก็ได้ขี่จักรยานกลับบ้านด้วยความดีใจ แล้วไม่นานนัก เขาก็ตั้งใจค้นคว้าสูตรครีมทาหน้าเด้งจนสำเร็จขณะที่อีเดนนะครับก็ใช้ชีวิตอยู่ในโลกเบื้องบนอย่างหรูหรา แล้วอดัมก็ตัดสินใจจะไปหาเธอ โดยการไปสมัครงานที่ Trans World อดัมก็ตกตะลึงในความใหญ่โตและก็ทันสมัยของสถานที่แห่งนี้นะครับ เขามาทดลองงานแล้วก็ได้พบกับผู้อำนวยการ ซึ่งก็สนใจผลงานครีมลดริ้วรอยของเขา ผู้อำนวยการก็เลยให้อดัมเป็นพนักงานทดลองงานนะครับ แต่เขาก็ได้เตือนอดัมไว้ว่าตามกฎน่ะจะไม่ให้พนักงานจากโลกเบื้องล่าง คุยกับพนักงานที่โลกเบื้องบนโดยไม่จำเป็น และที่สำคัญก็คือห้ามซุกซ่อนวัตถุจากโลกเบื้องบนกลับไป ไม่อย่างนั้นเขาจะโดนจับแล้วก็โดนไล่ออกจากงานด้วย แล้วพออดัมนะครับกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้พบกับอัลเบิร์ตและคลาโบ อัลเบิร์ตก็โมโหเขามากนะครับที่เขาไปทำงานให้กับ Trans World ซึ่งเอาเปรียบคนของโลกเบื้องล่าง อัลเบิร์ตก็เลยเดินหนีอดัมไป เขาก็รีบไปขอโทษอัลเบิร์ตแล้วก็บอกเหตุผลที่ต้องไปทำงานที่นั่นนะครับ เขาไม่เคยลืมว่า Trans World ได้ฆ่าครอบครัวของเขาไป อดัมต้องการจะให้ Trans World เป็นสะพาน ให้เกสรสีชมพูสูตรของป้าเบกกี้เป็นที่รู้จัก เขาก็เลยขอร้องให้อัลเบิร์ตเข้าใจเขา อัลเบิร์ตเองก็รักอดัมเหมือนลูกนะครับ เขาก็เข้าใจอดัมแล้วก็ยอมให้เขาไปทำงานที่ Trans World ต่อไป และที่ Transworld นะครับอีเดนก็ได้ไปสัมมนากับพวกพนักงานใหม่เธอก็ได้เล่าชีวิตตอนเด็กที่เธอเกิดอุบัติเหตุทำให้เธอจำอะไรในอดีตไม่ได้เลยส่วนอดัมนะครับขณะที่เขาทำงานอยู่ทาง Transworld ก็ได้จัดตู้แช่ส่วนตัวแล้วก็ยังให้วัตถุของโลกเบื้องบนกับเขามาด้วยซึ่งมันก็ร้อนมากนะครับต้องเก็บไว้ในตู้แช่และอดัมก็มีเพื่อนใหม่ชื่อว่าบ๊อบซึ่งทำงานอยู่ที่โลกเบื้องบนทั้งคู่ทักทายกันแล้วก็ชวนกันคุยในเวลาว่างซึ่งมันก็เสี่ยงต่อการผิดกฎนะครับบ๊อบก็ขอให้อดัมช่วยหาสแตมป์จากโลกเบื้องล่างให้เขาด้วยเพราะว่าเขาเป็นนักสะสมสแตมป์อดัมก็บอกกับบ๊อบว่าเขากำลังทำวิจัยเรื่องครีมลบรอยเหี่ยวย่นส่วนบ๊อบก็บอกว่าเขาเชี่ยวชาญเรื่องประจุเหนี่ยวนำแล้วก็คอมพิวเตอร์หากมีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลยอดัมนะครับก็เลยบอกให้บ๊อบอ่ะช่วยติดต่อพนักงานในโลกเบื้องบนที่ชื่ออีเดนให้หน่อยแล้วเย็นวันนั้นนะครับอดัมก็ได้แอบโทรไปหาอีเดนที่โต๊ะทำงานของเธอแต่เพื่อนของเธอก็บอกว่าอีเดนกลับบ้านไปแล้วแล้ววันหนึ่งนะครับอดัมก็ได้เอาสูตรครีมลบริ้วรอยมาสาธิตให้กับผู้บริหารของ Transworld ดูแต่มันก็ยังไม่เรียบร้อยต้องพัฒนาต่อนะครับพวกผู้บริหารก็ยังไม่พอใจผลงานของเขาแล้วอดัมก็ได้แอบเอาวัตถุจาก Transworld มาให้อัลเบิร์ตนะครับเพื่อให้อัลเบิร์ตเนี่ยเย็บติดกับเสื้อกันความร้อนให้กับเขาเพื่อที่เขาจะได้นำติดตัวไปหาอีเดนบนโลกเบื้องบนได้แล้วพออดัมนะครับแอบขึ้นไปหาเธอก็พบว่าเธอสมองเสื่อมจริงๆจำเรื่องราวตอนเด็กๆก่อนที่เธอจะเกิดอุบัติเหตุไม่ได้เลยอดัมก็เลยลองเอาผลิตภัณฑ์น้ำยาของเขานะครับหยดไปที่แบบจำลองที่เธอทำขึ้นมาเพื่อดึงดูดความสนใจขณะเดียวกันเขาก็ลองพูดถึงเรื่องในวัยเด็กเพื่อดูว่าเธอจะจำได้หรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเธอก็จำไม่ได้จริงๆนะครับแล้วตอนนั้นเองแบบจำลองของเธอที่ถูกน้ำยาน่ะกลับตั้งตรงขึ้นจากที่อ่อนในตอนแรกทำให้อีเดนน่ะสนใจผลิตภัณฑ์ของเขาขึ้นมาแต่ทว่านะครับวัตถุที่อดัมใส่มาในเสื้อกันความร้อนน่ะมันก็ทำปฏิกิริยาจนร้อนมากขึ้นเขาก็เลยต้องรีบบอกลาอีเดนเพื่อไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เอาน้ำมาล่านะครับแล้วยังต้องวิ่งหนีพวกรปภอีกแล้วพอเขากลับมาถึงบ้านอัลเบิร์ตก็เอายามาทาให้เขาแล้ววันต่อมานะครับทางบริษัทก็ได้ประกาศโบนัสให้กับพนักงานขณะเดียวกันก็ประกาศรายชื่อของคนที่ถูกให้ออกจากงานด้วยและมันก็มีรายชื่อของบ๊อบเพื่อนสนิทที่อยู่ที่โลกเบื้องบนของอดัมนะครับถูกให้ออกจากงานด้วยม็อบก็เลยมอบสิ่งของบางอย่างให้กับเขาแล้วก็เตือนให้เขาระวังตัวขณะที่อีเดนก็โทรมาเพื่อต่อว่าเขานะครับที่อดัมหนีกลับไปก่อนโดยไม่บอกเธออีเดนก็เลยให้อดัมเลี้ยงอาหารตอบแทนเพื่อเป็นการลงโทษแล้วต่อมานะครับอดัมก็ได้แอบขึ้นไปที่โลกเบื้องบนอีกครั้งโดยใช้บัตรพนักงานของบ๊อบที่เขาให้เอาไว้ใช้ลูดเข้าออกอาคารเขาไปเจอกับดินแดนที่สวยงามกว่าโลกเบื้องล่างมากมายแล้วอดัมกับอีเดนก็ได้มานั่งคุยกันนะครับเขาพยายามจ้องมองหน้าเธอเพื่อที่จะทำให้เธอจำเขาได้แต่ว่าอีเดนก็ยังจำไม่ได้อยู่ดีนะครับแต่เขาก็ยังพอมีความหวังเพราะอีเดนน่ะเริ่มจะจำเรื่องตอนเด็กๆได้บ้างแล้วแต่ทว่านะครับสวรรค์ก็ยังไม่เข้าข้างเขาเพราะว่าจู่ๆชุดที่ใส่ทนความร้อนของเขาอ่ะเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาอดัมต้องรีบบอกลาอีเดนอีกครั้งนะครับแล้วก็วิ่งสุดชีวิตเพื่อไปกระโดดลงน้ำเขาถอดวัตถุของโลกเบื้องบนทิ้งทั้งหมดจนถูกแรงโน้มถ่วงจากโลกเบื้องล่างดูดกลับลงมา ต่อมานะครับ อดัมก็ได้รับเชิญให้ไปโชว์ผลิตภัณฑ์ลบริ้วรอยบนเวที เขาทำมันได้สำเร็จจนได้ ผู้บริหารก็พอใจมากนะครับ แล้วตอนนั้นเอง อีเดนก็ได้เดินเข้ามายังห้องเพื่อมานั่งดู อดัมก็ตกใจมากนะครับ ถึงกับต้องแอบซ่อนใบหน้าเอาไว้ แต่อีเดนก็จำเขาได้ ก็เลยถามชื่อของเขาออกไป แต่อดัมก็จำเป็นต้องโกหกเธอนะครับ บอกว่าเธอจำคนผิดเขามีชื่อว่าอดัม และนั่นก็ทำให้เธอเสียใจแล้วก็เดินหนีเขาไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ตอนที่อดัมไปเจอกับอีเดนก่อนหน้านี้ เขาทำให้เธอคิดว่าเขาอ่ะเป็นคนของโลกเบื้องบนเหมือนกันกับเธอ จากนั้นเขาตามไปหาเธอที่ชั้นที่เธอทำงานนะครับ แต่เธอก็กลับออกไปก่อนแล้ว เขาวิ่งตามหาไปทั่วจนไปเจอกับพวกรปภจับได้ ว่าเขาว่าแอบขึ้นมา เขาวิ่งหนีพวกเจ้าหน้าที่นะครับ แอบหลบเข้าไปหาบ๊อบที่บ้านของเขาส่วนอีเดนก็นอนเสียใจที่อดัมบอกปฏิเสธเธอว่าเธอจำคนผิด แต่แล้วตอนนั้นเองนะครับ เธอก็เริ่มจำเรื่องราวเก่าๆตอนเด็กได้ ว่าเธอเคยรู้จักกับอดัม ส่วนบ๊อบนะครับ เขาก็คิดอยู่แล้วว่าสักวันน่ะอดัมต้องมาหาเขา เขาก็เลยประดิษฐ์เสื้อผ้าที่ทนความร้อนให้กับอดัม ส่วนอดัมก็สาธิตสารละลายที่ผสมกันแล้วสามารถลอยได้ให้บ๊อบดูนะครับ บ๊อบก็ทึ่งกับความคิดของเขามาก บ๊อบก็ถามเขาว่าแบบนี้อดัมก็บอกส่วนผสมของครีมลบรอยเหี่ยวย่นให้กับทรานสเวิลด์หมดแล้วใช่เปล่า อดัมก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าเขายังบอกไปไม่หมด ทางด้านผู้บริหารของทรานสเวิลด์นะครับ ก็ถึงกับหัวเสีย เมื่อรู้ว่าทีมงานน่ะยังไม่สามารถรู้สูตรของอดัมได้ทั้งหมด และยังไม่สามารถผลิตครีมเองได้ แล้ววันต่อมานะครับ อดัมก็ได้แอบมาพบกับอีเดนที่ร้านอาหารเดิม แล้วหวังว่าเธอจะมาด้วย แล้วเธอก็มาจริงๆนะครับ เธอเริ่มจำเขาในตอนเด็กๆได้แล้ว เขาก็เลยถามเธอว่าจำเขาได้หรือยัง อีเดนก็บอกว่าเธอเริ่มจำเขาได้ แล้วทั้งคู่ก็ได้จูบกัน แล้วตอนนั้นเองนะครับ พวกตำรวจพรมแดนน่ะก็ได้มาสกัดจับอดัม เขาบอกกับอีเดนว่าเขาจะไปหาเธอเอง แต่ตอนนี้เขาต้องหนีพวกตำรวจไปก่อน แล้วภาพก็ตัดมาที่อดัมนะครับ เขาหนีไปนั่งที่ยอดเขาที่เขาเคยมารออีเดนตอนที่เป็นเด็ก แล้วไม่นาน อีเดนก็ตามเขามา ทั้งคู่พบกันแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขบนยอดเขาของโลกเบื้องบน แต่ทว่านะครับ ขณะที่ทั้งสองคนกำลังเดินเล่นอยู่ ก็มาเจอกับพวกตำรวจพรมแดน พวกตำรวจก็ไล่ยิงทั้งสองคน อดัมก็ให้เธอเอาวัตถุถ่วงออกจากเสื้อของเขา เพื่อให้แรงดึงดูดดูดตัวของเขาให้ลอยขึ้น แล้วก็จะได้พาเธอหนีไปด้วยกันแต่ทว่านะครับ พวกเขาก็ไม่รอดจากกระสุนของพวกตำรวจ อดัมตกไปยังโลกเบื้องล่าง เขาตกลงบนต้นไม้ใหญ่ ส่วนอีเดนก็ถูกจับไป แล้วหลายวันต่อมานะครับ อดัมก็ยังคงนั่งเศร้าอยู่ พอเขาไปเดินเล่น เขาก็ถูกคนร้ายจับตัวขึ้นรถไป เพื่อข่มขู่ให้บอกสูตรลับมา และพอได้สูตรลับไปแล้ว พวกมันก็ผลักเขาลงมาจากรถ แล้วก็ได้ขับรถต่อไป จากนั้นนะครับ อดัมก็สะบักสะบอมกลับมายังห้องพักของเขา เขาโทษตัวเองที่ไร้เดียงสาต่อโลก ที่คิดว่าเขาสามารถเปลี่ยนโลกทั้งสองใบนี้ได้ แต่มันทำให้เขาต้องเสียคนรักไป ทั้งป้าเป็กกี้และก็อีเดน เขาคิดว่าโลกข้างบนน่ะย่อมชนะโลกข้างล่างอยู่แล้ว เขาจะต้องทำตัวให้อยู่ในโลกเบื้องล่างนี้ให้ได้ แต่เขาก็จะไม่มีวันลืมอีเดนโดยเด็ดขาด แล้วต่อมานะครับ บ๊อบก็ได้ทำการทดลองทำให้สารละลายลอยตัวได้สำเร็จ เหมือนกับที่อดัมเคยบอกเขา ส่วนอีเดนก็มาหาบ๊อบที่บ้าน เพื่อขอให้เขาช่วยเหลือบางอย่าง แล้วภาพก็ตัดมาที่ร้านของอัลเบิร์ตนะครับ อดัมยังทำงานอยู่ที่นี่พร้อมกับคาโบ และเขาก็ดีใจมากที่เห็นอัลเบิร์ตพาบ๊อบมาหาเขา บ๊อบบอกว่าไม่ใช่อดัมคนเดียวนะที่สามารถขึ้นลงระหว่างโลกทั้งสองใบนี้ได้ เขาเองก็สามารถทำได้ บ๊อบยังบอกอีกว่าเขาได้จดลิขสิทธิ์ครีมลบริ้วรอยก่อนพวกทรานสเวิลด์แล้ว และบ๊อบก็ได้เอาโน้ตของอีเดนมาให้เขาด้วย เขาก็ดีใจมากนะครับ รีบไปหาเธอทันที แล้วทันทีที่ทั้งสองคนพบกันนะครับ ทั้งคู่ก็ได้กอดกันเหมือนจะไม่แยกจากกันอีก อีเดนบอกข่าวดีว่าเธอตั้งท้องลูกฝาแฝดและสามารถอยู่บนโลกข้างล่างนี้ได้ตลอดไป อดัมก็เล่าต่อไปว่าความรักที่เขาและเธอมีต่อกันนั้นน่ะมันส่งผลให้เปลี่ยนวิถีการเดินของประวัติศาสตร์ของโลกทั้งสองใบไปตลอดกาล แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสาม คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท และผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ